แพนด้ากินอะไรนะ ระวังไม้เสียบปากนะลูกหืม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ แพนด้าอร่อยไหมครับ นี่เสียงอะไร เสียงอะไรต๊อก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 ได้ยินไหม แพนด้าได้ยินไหมเสียงอะไรฮะ เสียงอะไร หมีดำไม่สนใจเลยนะหมีดำหืม แพนด้าตัวโตกว่าหมีดำอีกนี้ แพนด้า อะแพนด้า ทำอะไรน่ะหืม ทำอะไรยุกยิกยุกยิกนะฮะแพนด้า